โอเคครับก็กลับมาอยู่กับผมนะคะท่านภูมิchanel วันนี้นะครับผมก็จะมา ถ่ายคลิป นะครับ คือถ่ายคลิปแบบ ให้ตรงกันนะ ไปเราไปดูกันนะครับว่า ผมนะครับ ถ่ายคลิปว่าวันนี้นะครับ ผมนะครับจะห้ามโดนสีเขียวไป เราจะมาดูกันว่าจะโดนสีเขียวไหม ฮึบ ตอนนี้ ผมต้องกระโดดสีขาวครับ
ไปที่เราพุ่มไป
ครับห้ามโดนสีเขียวนะทุกคน
ไป
มาครับเข้าห้อง เรากำลังถ่าย
พันกินน้ำหน่อย
ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ
พันมากินน้ำก่อน
โอเคนะครับตอนนี้
ยังเย็น
ไป โอเคครับก็เข้ามาในห้องอย่างเรียบร้อย ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ